I could have.
อุ้ยพุ่นน่ะ
เอ๊ะกาใส่รุ่นเดียวกันกับข่อยเด้ โอ้คนละรุ่น
ไปกันเด้อ
ตัวรุ่นใหม่กว่า
โอ้ย <laughs> โอ้ยสะอ่อนงาม ไปกันเด้อต่อมเด้อ ตัวบ่สละถุงตีนให้เอื้อยแน่ติ
ไทย
เที่ยว
เนี่ย
เออ
มันสิอยู่อยู่
มันก็หลุดแม่นบ่
เออมันอยู่ลง
เอาบ่บ่ได้เอาถุงตีนที่โอมาซะอยู่อยู่เด้
มันบ่อยู่อันนี้มันลงขี้ตมแต่นอนซื่อๆก็ยังอยู่
พุ่นน่ะ อุ้ย ขา
เอามาต้อยเอามาต้อยหลังกันหลัง
อุ้ยไปกันเด้อสันบ่มีถุงตีนก็ไปเต็ก
เห็นปากคอใหญ่สิ
ฉันเห็นปลาเยอะแยะ
ปลาคอคนเอาปลาคอตัวใหญ่นั่นบ่ได้ ไม่ใส่ละ
เออมันสิตายเด้ออุตอย
โอ้ โขกเอาบ่ได้
ไปกันเด้อ
เอา
โอ้ยอันนั้นเอามาแก้เพื่อน
อันน่ากวนนี่นะยกทั้งแต่มันบ่สอดบ่
เอางัวไผสันแดง
โอ้ย
ๆอันนี้สันว่าแล้วเฮาว่าเราต้องอยู่ในเฮือนหั่นล่ะ
เพิ่นว่าสิขายเอาได้ก็เจ็ดร้อย
ปลาคอตัวนั้นไปแล้ว
อืม โอ้ขอยเป็นหมิงวะทางแงม ขอยเป็นหมิงรถซาเล้งใหญ่อันนั้น <laughs> พูนพูนทั้งหลัง เป็นหมิงซาเล้งแล้วลง ของตัวสัตว์กว่าของเฮา
จังส่ง
ใส่กระเป๋ากางเกงหั่น
ถ่ายดูถ่ายดนก่อนเกินไป
แต่พ่อมันอยากเนาะเราว่าอยากจางแล้ววะ
บักมดแห่งกินดี
กินหยังดิบ
ไม่ใช่สอนกินดิบบ่
โอ้ยเว้าไปหลายเด้อบัดนี้
แม่แล้วก็จิ้มหอย
ข่อยทอดแล้วข่อยยังเอาไปตากแดดแล้วข่อยจังมาทอดใหม่อีก เป็นกี่ซ้อน
แจ่วเลยนะว่ามันยาก
พี่กายพี่กายพี่ก้อยพากินกินดิบก้อยย่าง
เขาอีแก้วอีผ้า หอยเขาจิ้มจิ้มเลยเขาบ่ได้ แล้วกินกับตำบักหุ่ง บ่พักเรานี่ก็หูใจหูใจกับตำบักหุ่ง อย่าเล่นอย่าเล่น เขาเขาเฮ็ดอัน บันกินผักไว้อยู่น้ำปลา เฮ็ดเขารถซอง
มันก็เป็นบึบปับบึบปับเห็นแต่อุต่อย
ถ้าตอนเพิ่นสิได้ปลาใหญ่
มันขยายมาไก่ผลบ่เฮ้ยเฮาเฮ็ดจังใดเฮาเฮ็ดบ่เป็นเลยนี่ เฮ็ดภาพไก่เฮ็ดธรรมดาเฮ็ดไก่
โว้ ไปบ่แน่พุ่นอ่ะ
พูนต้นหนึ่งบัวบัวอยู่พุ่นก้อย เอิ้นบ่ดู พ่อครับพ่อครับ อืม อืม